ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวน
สงกรานต์หาดปากเมงตรัง ยิ่งใหญ่กว่าเดิม สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวหาดปากเมง อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม องค์การบริหารส่วนตำบลไม้ฝาด อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง ขอเชิญเที่ยวงาน สงกรานต์อุโมงค์น้ำหาดปากเมง ณ บริเวณ สามแยกชายหาดปากเมง อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ พบกับการออกร้านค้า จำหน่ายสินค้าของดีสีตรัง ช็อป ชิม ชม ชมชุดการแสดง สืบสานวัฒนธรรม ศิลปะการแสดงพื้นบ้าน ท้องถิ่นใต้ มโนรา ชุดทาปลานคล้องหง ชุดรำคลองยาว ระบำรองแงง สนุกสนานกับรำวงย้อนยุคในทุกค่ำคืน ชมชุดการแสดง กลุ่มอสม แม่บ้านในชุมชนตำบลไม้ฝาด และการแสดงของน้องๆนักเรียนนักศึกษาในเขตพื้นที่อำเภอสิเกา ชุดการแสดงตะลุงจมดง สงกรานต์บ้านเงา จากเทศบาลตำบลโคกหล่อ และยังมีชุดการแสดงบนเวทีอีกมากมาย อย่าลืม อย่าพลาด เที่ยวงานสงกรานต์ให้สนุก ต้องเที่ยวงานสงกรานต์อุโมงค์น้ำหาดปากเมง คณะกรรมการส่งเสริมการท่องเที่ยวหาดปากเมง จัดให้แล้วพบกันนะคะ
โอ้ปากเมงเสียงเพลงก้องคลื่นยังจำก่อนหลังทะเลโผล่คำแววเพลงครวนกระซิบสั่ง บอกความรักสัมพันธ์กันมาแต่หลัง รื่นรมเหมือนลมซัดฝั่ง รักยังฝังใจต่อกัน